สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็หนุ่มอุบลมาหาเก็บแครอทนะครับมื้อนี้ นี่ครับแครอท กองกิ่งเพ่งอยู่ครับนี่ มาบ่าวหน่อยครับมื้อนี้ โอ้นำ
กำลังขุดครับโอ้สวัสดีครับผม <laughs> กำลังขุดครับเสียมกับบ่มีครับ
กำลังขุดกับผม
เสียมบ่มีครับใส่
มื้อนี้ก็มาครับบ่าวหน่อยนะครับ
นี่ครับไม่ละขุด
ในใหม่ขุดเอา
สามคนครับมื้อนี้เบ้าเกยกับมาน้ำ
เสียมบ่มีครับเลยได้ใส่ใหม่ครับมื้อนี้ ใส่ใหม่ขุดเอาแทนเสียม
มาเบิ่งนี่สิครับที่เรียกว่าเพิ่นจะเหลือบอลนะครับ
ขี่รถผ่านมาพอดีมาพอก็เลยเก็บซ้ำครับ
หลายๆครับหลายๆ
หลายโอ้เลี้ยงกันเสียหลายอยู่ครับนี่ขุดเปิดหนาออกแล้วสิถอนอย่างเดียวนะครับหมุนหมุนหมุนบาดเนี่ย
ถอนนะครับบัน
สวัสดีบ่าวพดนะครับ จากคุณพลพลนะครับ
หักครับหัก
ก็ ฮักเดียโอ้
มันบ่มีเสียมเนาะ นี่ขุดยากนิดหน่อย
มันบ่มีเสียมครับผม
โอ้หุ่นครับ
สวัสดีบ่าวหน่อยน้ำนะครับคุณพลพลครับคุณซื้อภาษาอังกฤษนี่ผมก็บ่อ่านบ่ออกเลยครับก็บอกซื้อผมนำเด้อ
เดี๋ยว ครับผมสวัสดีครับคุณพล นะครับ ไหลครับไหล
สวัสดีดูจาก
หักอีกแล้วครับหักอีกแล้ว
สีลมกทมครับนะครับ ขอบคุณครับผม
ครับหลายด้วยครับ เก็บกันครับ
คุณพรทิพย์กับสวัสดีค่ะนะครับ คุณน้ำตาลกับสวัสดีค่ะ เก็บน้ำแน่นะครับ จากคุณน้ำตาลมากครับผม
เก็บกันครับพี่น้ำตาล
คุณพลพลก็กำลังดูคลิปพี่โศก พี่พี่โศก reaction บ่าวหน่อยอยู่เลยจ้านะครับแม่นครับ
ครับโอ้แต่หัวมันงาม
เดือนเดือนนู่นน่ะโอ้พี่เดือนดีครับ พอใหญ่โศกเป็น reaction บ่าวหน่อยนะครับ บ่าวหน่อยมันก็โอ้เก็บดีครับผมเนี่ย
นะครับ
โอ้หัวยาวๆเนาะ
เฮ้ยงามเลยครับ
หัวใหญ่ๆยาวๆครับผม
มันหวานครับมันหวาน วันน้อยๆนี่เอาไปแต่คนผมว่า
โอ้หลายครับผมอยู่นี่นี่บ่เอาก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มาไถถิ่มละ
เดี๋ยวก็ไทยถึงแล้วครับเก็บแล้วเบิดแล้วครับเพิ่นเรียนไป
พดหน่อยน้ำตาลแล้วนะครับ จากพี่เดือนมาครับเนี่ย สวัสดี บ่าวหน่อย ครับ ป่าย่าหยาบ่ครับนี่ป่าย่าหยาครับ โอ้ครับป่าย่าหยานะครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับ หัวงามครับ
บ่บ่เอิ่นกันเลยเนาะบ่าวหน่อยเนาะนะครับ จากคุณน้ำตาลนะครับ โอ้อันคุณน้ำตาลนะครับพี่น้ำตาลสวัสดีครับ จากจากคุณพลพลนะครับ
โอ้ตัวนี้ออกยากจังเลยครับ
เดือน เดือนเองหมดแล้วนะครับ จากคุณน้ำตาล น้องพ่นพ่นจ้านะครับ จาก พี่น้ำตาลนะครับ เป็นตาหวานเนาะนะครับ
มาครับมามาเก็บน้ำกันครับผม
โอ้หวานอยู่เลยครับ
หวาน
สดๆจากขี้ดินนี่หวานครับผม พ่นพ่นนี่จากนะครับ จากพี่เดือนนะครับ
นี่มีดเนาะเอามีดมาซิมจังหน่อยเนาะ
ใช่ครับบาวพด คลิปบาวหน่อยน่าชมจริงๆคนว่านะครับ จากคุณฝนฝนครับ ผมกับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจบาวหน่อยนะครับ
โอ้แน่นครับแน่นครับ โอ้ยมีดโอ้ยครับ
คือบ่ให้บาวหน่อยไทยผู้เดียวนะครับ <laughs> จาก จากพี่ พี่น้ำตาลนะครับบาวพดนะครับ มาเก็บไล่กันค่ะ มาเก็บอะไรกันครับเก็บเก็บอันแครอทครับผม นี่ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆนะครับ ไกลๆตอนหมุนขึ้นเลยครับนี่ หมุนต้องต้องบิดน้ำนะครับ
ครับ
ดึงขึ้นดึงขึ้นต้องบิดครับผม
กันบ่นั้นเพิ่นเพิ่นที่ขาดครับ
สวัสดีจ้ามาจากส่องบาวโศกไส้ดูจาก สุพรรณบุรีจ้าสู้ๆเด้อนะครับ ขอบคุณครับผม
แต่งามๆครับงามๆ
คือบ่ใส่ กำแพง <laughs> บ่ได้ใส่ครับผม <laughs> อันดูฟรีครับผมดูแบบบ่ต้องมีแนวขันแนวกันนะครับ อ่านในถูกนะท่านนะครับ จากคุณน้ำตาล
โอ้ขาดบ่ครับขาด
คลิปบาวพดกนาส้มจ้านะครับ จากคุณพลพลนะครับ ขอบคุณครับผม นี่นะครับ
ครับ
หมุน
นี่ครับแต่หวย
หมุนกึกอู้หัวนี่ก็ใหญ่นะป้าโถ
แต่หัวงามครับ งามเลยครับ
ซ้ำแขนเล็กหน่อยมันครับ
นี่หัวนี่ยังไงครับนี่กำลังเอานะครับ
โอ้
นี่ครับหัวนี่
หลายเติมแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี่ครับ มุมนี่สิแจ่มกว่ากัน
หลาย หลายเลยครับ หัว
คือบ่ให้บ่าวหน่อยถอนคนเดียวนะ ส่งส่งมาทางอังกฤษแน่โพสต์น้อยนั่นนะครับ โอ้ยส่งไปได้ใครอยู่ครับ
ครับมาเอาครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมอ่อนดีๆกันหัวนี้ผมยันหักหัวงามครับหัวนี้
<laughs>
หัวนี้ครับ ครับหัวนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาหันกล่องลงใหม่กัน
อืม นี่ครับหัวนี้
<laughs> เอ้ยคักเถอะ
นี่งามเลยครับ
วันใหญ่งามๆครับผม คลิปนี้ครับ จะไล่บนบ่ยาวนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมไก่สิเบิดแล้วครับ นี่ครับ
งามๆครับงามๆเก็บกันครับมาเก็บกัน
งามเลยครับ สวัสดีทุกคนนะจ้านะครับจากคุณน้ำตาล
โอ้หักเราแต่เสียดายใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
อ๋อแค่รอดนะครับ จากคุณโฟนโฟนนะครับ เดือนเดือนมาจากคุณน้ำตาล
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปหามีดก่อนเดี๋ยวมีดมาซิมก่อน
มีดติ
ครับจะหามีด
ในรถไฟมีอยู่มั้ง
นี่บ่ หามีดมาซิมก่อนเนาะ
กะว่าจะเอากี่กระสอบนะกะว่าจะเอาจักกระสอบเอากระสอบนึงครับนี่ครับ กระสอบกระเทียมมาแล้วนะครับนี่ พุดแล้วมันครับจังเดี๋ยวใส่นะครับกระสอบ กระสอบก็มาเรียบร้อยแล้วครับ ส่งมา ใส่ต้มจืดแน่จักสามหัวนะครับจาก
เดี๋ยวผม
จากพี่เดือนมาครับนี่คือผู้ใดนะครับบอกเลยนะครับเด้อ เชิญบ่าวเนาะเชิญบ่าวหน่อยมาขึ้นสตรีมนำในเด้อมืออื่นเด้อนะครับจากคุณน้ำตาลนะครับ
โอ
ยังเลยเดือน้เนาะ จากคุณน้ำตาล
มือก็สิมีแต่ดินเนี่ยจักหน่อยครับ ปาดออกแล้วเนาะ ก็คือดินหลายเถอะ
มาม่ากระโดดเข้าไปสวยดีไหมนี่นะครับจากคุณผลพลเอาอีกแล้วนะครับจากคุณผลพลนะครับ
โอ้เดี๋ยวไปล้างก่อน บอกเกอร์ เปิดน้ำล้างให้จักหน่อยนี่ดินหลายโพด <laughs> ดินก็ได้
<laughs> ยินหลายพอเต
ดินหลายโพด ล้างดินจักหน่อยนะ
ใส่แหน่ผ้าเบอร์แบงนะคุณว่าครับโอ้บ่ได้เอามานำบ่มีครับผมบ่ได้ซื้อไล่ที่ ไล่ที่ไล่แบตเบิดนะครับจากคุณพลพลนะครับ แย่อยู่ไปไล่บริษัทแบตนะครับจากคุณน้ำตาล หันหลังมาหันหลังมาเอา หันหลังมาเอาใหม่ มาให้ด้วยนะนะครับเอาใหม่เอาใหม่ครับเนี่ย ครับ
น้ำกินล้างจักหน่อยครับ ซิมบันซิม ซิมกันครับ
นั่งนั่งข้านนั่งขานอ่าน พ่นเลยหาหองหาขออ่างมาครับเนี่ยจากคุณน้ำตาลอยากกินแครอทนะครับจาก พ่นพ่นนะครับ
กินน้ำกันครับมากินน้ำกัน
ชุนน้ำตาลก็ยกมือสองนิ้วแย่อยู่นะครับโอ้โอ้วาวหน่อยแล้วสิกินในเบิงนะครับสดๆจากจากไหล
โอ้ยุงอยากหลายจังหน่อยนะครับ
ไหลนี่ครับบ่ยาวนะครับจะเอาจากสิบนาทีนะครับสิบเอ็ดสิบสองนาที เพราะว่าแบตสิเบิดครับเดี๋ยวมันสิเบิดคือมือนะ
อืม
นี่ครับ
ครับครับโอ้ยุงหลายหน่อยครับ
ยุ่งหลายครับผมยุ่งบางอย่าง โอ้
เบิดพอดีผมปอกออกบ่เหลืออย่างเดียว
ปอกหลาย <laughs> ปอกหลายนะครับเก็บไปก็หลายครับผม
ปอกหลายพอด นะครับ โอ้ซิมเลยครับซิมเลย
ชิมเลยดิโอ้สดๆจากสวนป้าดโถ
อืม กรอบๆแล้วครับเย็น อยู่ใต้ดินเนาะเย็นเนาะอากาศเย็น
หวานทอน้ำตาลบ่เนาะนะโอ้กะหวานเนาะครับเนาะ
แซ่บครับแซ่บ
โอ้เสียงหยำกรอบเลยครับ
อืม กรอบๆแล้วครับ
ก็หลายอยู่นะครับมันก็จงไว้ ประมาณจักแถวนี่ แม่นเบิดครับนี่หลายแถวอยู่
ก็อยู่เหนียวได้เป็นรถปิกอัพนะครับผมว่านะบริเวณนี่ครับ
เป็นตะหวานเนาะนอนน้อยนะครับโอ้หวานอยู่ครับผม
หวานครับหวาน
เอาหน่อยคือรอแถวนะครับจากคุณน้ำตาลแซ่บๆด้วยนะแซ่บๆด้วยคนหน้านะครับจากคุณนวลพวนนะครับ
ครับมากินน้ำกันครับแซ่บครับแซ่บสดๆจากไร่แล้วครับ
แซ่บครับ สดๆจากสวน
จากสวนจากไร่แล้ว
ยุ่งกับบินบือบือบือครับ
อืมนุ่งก็หลาย ผมจะบอกจักหน่อยนะครับหลายหลาย
หลายครับผมหลาย
จิ้มกัน อืม ครับครับ เขาแล้วเดี๋ยวกินข้าวแลงบ่ได้ครับ
หวานสู้พี่น้ำตาลบ่ได้ดอก พี่น้ำตาลนู่นนะครับจากคุณฝนฝนนะ เอาหยังนี่เอา เอาโคกไปตำในสวน เอาโคกไปตำสมในสวนได้นี่บ่ครับโอ้ยเอาแบบนั้นเนาะบ่าวน้อยรอบ่พี่น้ำตาลว่าครับจากคุณฝนฝน นี่ครับโอ้หลายอยู่เด้อนี่ครับนี่ เก็บไว้ก็หลายครับผมนี่ แต่แครอทแหล้วครับเนี่ย ต้นก็คล้ายๆใบผักชีแหล้วครับ ว่าอยู่ฝนๆอะไรจะ มาสู้น้ำตาลเรื่องหวานนะครับ <laughs> แม่นอยู่ครับประเภทหวานบ่สู้น้ำตาลดอกเนาะครับ เอาปลาร้ามานำนะครับ ตำแครอทนะครับโอ้ต่อกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ คนบ้านเพิ่นก็มาเก็บคือกันนะครับนี่ เดี๋ยวผมสิถอนครับบ้านนี้ เดี๋ยวผมจะถอนนะครับจักหน่อย
อืมขี่รถ
นี่ครับโอ้หัก ถอนจักบาทโอ้นี่
หลายๆครับหลายๆ ใส่สอบ เดี๋ยวไปใส่ครับ เลี้ยงไว้ก่อน หลายเด้อครับ
โอ้ถอนบ่ขึ้นถอนบ่ขึ้น
ถอนยากบ่ครับ <laughs> มันบ่มีเสียมนะครับ ต้องมันเอาไม้ขุดจังหน่อยต้องไม้ขุดดอกจังหน่อยโอ้หัวนี้ครับหัวนี้
หัวใหญ่ติเอิดพุ่นครับ
โอ้หัวงามครับ ครับ
หัวบักใหญ่เลยครับ
โอ้โอ้รุ่นครับรุ่นโอ้บ่หักครับบ่หัก
อืม
งามครับงาม ครับคนบ้านเพิ่นก็มาเก็บเพื่อนครับ เห็นเห็นน้องมาเก็บก็จอดรถมาเก็บเพื่อน
นี่ครับคนบ้านเพิ่นก็มาคือกันแหละครับ
เห็นเห็นคนไทยมาเก็บนะครับ
หลายครับผมหลาย
เก็บน้ำเพื่อนครับ
<laughs> แต่ว่าผมว่าเพิ่นดึงบ่ขึ้นดอกมันขาดเบิด
เอาบ่ได้แล้วครับบ่เอาไม่ขวด ขาเชะ
โอ้ตกโอ้โทรศัพท์ตก
เออ
โทรศัพท์ตกครับผม ครับคนบ้านเพิ่นก็มาเก็บคือกันครับ
ฮัลโหลด็อกเตอร์ฮัลโหล เป็นอันนี้ติยุน
ครับในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับ ครับ
อันนี้ อันนี้แครอทแครอท อ่า บักซันบักซันโยตันเสนคม
สวัส สวัสดี ทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ
เจน
แบตก็สิเบิดแล้วครับ
เสนคม บาซันบาซันบาซันเดือตันคุณบาซันเสนคม